สวัสดีครับผมมาเจอกับ Haas to กันอีกแล้วนะครับผม อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายของ Haas to Have นะครับ วันนี้ผมใส่เสื้อ Has มาด้วยนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะแจ็คแป๊บโฮ
เดี๋ยวเราจะไปเนี่ยเราดูเรามีเพื่อนๆหลายคนอยู่นะครับนี่ครับประชากรเราหลายคนกันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็คือเราจะไปรับประทานอาหารข้าวเย็นกันนะครับ
นะคะทุกคนเราก็จะไปเที่ยวพัทยากันนะคะ อันนี้คือเราตกลงกันแล้ว เมื่อกี้เลยกูตกลงคนเดียวแล้วก็ถ้าใครไม่ไปคือเลิกคบค่ะ อันนี้คือมีคนแรกไม่ได้ค่ะตกลงแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันนะครับ มาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับ
ไปยังไง
เอ้าก็จะเรียกรถไม่ใช่เหรอ
อ่ะยังไม่ได้เหรอ
ใส่สบายปะ
ใส่สบายมากนี่เสื้อแฮสเนี่ย
เสื้อนิ่มอ่ะทำไมเสื้อนิ่มอ่ะ
เสื้อแฮสเสื้อแฮสครับ
เสื้อแฮส
XL มันหายาก
ดมอะไร
เอางี้ นอนนี่ไม่ไป
น้ำหอมแฮส
อันนี้แฮสทั้งตัวครับ
เออ น้ำหอมก็ยังแฮส
กางเกงก็แฮส
ไม่มีเนาะ
เดี๋ยวเรารอรถกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันว่าเราจะไปไหนกันต่อครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถกันแล้วนะครับ เรียบร้อยเราจะไป Victory Hub กันต่อนะครับ
ใช่แล้ว
เราจะไปทำไมครับ
ไปกินนักล่าหมูกระทะ ไปตัดด้วยนะเผื่อ
เดี๋ยวขึ้นซับให้แล้วก็ขึ้นแบบว่าเอฟเฟกต์ให้แบบมังกรลอยมาด้วย แล้วก็แบบคนกินหมูกระทะด้วย
คาดหวังแล้ว รอเลยรอเลย
เรามี editor อยู่ข้างหลังครับ
นี่ก็คนไหนคะเนี่ย คนไหนคะ
คนเสื้อขาว
ครับแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น นี่นะครับจะเป็นบรรยากาศที่เราทานข้าวกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเรียนกันต่อนะครับนี่เราเพิ่ง present กันเสร็จนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่มันหนักหน่วงกันมากเลยนะครับทีเดียว ก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันต่อนะครับ ก็เราจะมี present กันอีกหลายๆตัวนะครับวันนี้ดูครับแต่งตัวกันเรียบร้อยมาก คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับในการลง YouTube ของ Haas to Have นะครับ เดี๋ยวดูเพื่อนเราก่อนนะครับว่าเพื่อนเรากำลังกินข้าวอยู่นะครับ อร่อยไหมครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในตึกแล้วจะไปเรียน วิชาอะไรนะ
ไม่รู้ค่ะ
อาจารย์กันค่ะ
วิชาเต็มๆชื่อว่า
วิชาสัมมนาค่ะ
และ
BK 2222
คือกูแบบว่าไม่ก้มให้เพื่อนเลยเหรอ
รหัสของกลุ่มเราคือ 314 นะคะ แต่ว่าของเพื่อนคือ 306 ค่ะ
นี่นะครับ มาเรียนแล้วนะครับดูจากบรรยากาศนะครับทุกคน นี่คนเยอะมากนะครับ
สถานีที่เรียกกูถ่ายบอก
ทีมของคุณนะครับ
นี่นะครับเรา
นะก็ป้อนไปผมแนะนำ
กำลังมาเรียนแล้วนะครับตอนนี้
ก็คือว่าให้พวกคุณนะแบ่งกันเป็นโควต้า
ดูครับ มีคนเยอะมากครับนี่วิชา
หนึ่งหนึ่งหาตั้งแต่รอบแรกถึงรอบห้านึกออกไหมไอ้หนึ่งสองหา
เดี๋ยวเราสอบกันนะครับ
เราหามาแล้วส่งลิงก์มาตรงกลางแล้วพวกคุณก็ดูจากในลิงก์เอาไม่ต้องมานั่งหารายคนมันเสียเวลาก็จะพอถูกป่ะอันนั้นแบ่งดีๆนะครับแล้วก็ส่งลิงก์มาตรงกลางคือส่งลิงก์ไหนก็แล้วแต่คุณแล้วก็ค่อยทยอยเปิดแล้วก็แคปหน้าจอนี้ผม
เดี๋ยวเราสอบกัน บล็อกสุดท้ายนะครับบล็อกสุดท้ายว่าจะทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวทุกคนดูกันนะครับ
ทันไหมย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับให้คุณหามันมีทั้งหมด11 ครั้ง 11 ครั้งคือหลังจากที่แผ่นดินไหวผมไม่ได้ไลฟ์เลย อันนั้นไม่มีแล้วนะครับใน